ตาเอ๋มาฟังนิทานกันค่ะ FC ค่ะมาฟังนิทานนะเมื่อคืนน่ะ หลับไปด้วยแล้วก็จะเล่าความฝันให้ฟังนะคะ เมื่อคืนฝันว่านะคะที่ณดาวพลูโตแห่งหนึ่งนะคะ เจอใครก็ไม่รู้นะคะ ตัวแห้งๆหน้าพลาสติกนะคะ โอ้โหดำปื้ดมาในชุดดำนะคะ แล้วก็ ตัวข้างๆเหมือนมีหมูตอนตัวหนึ่งตัวเมียนะคะผมยาวๆนั่งกันอยู่ใกล้ๆหน้าห้องน้ำที่ศาลไทฟงดาวอังคารนะคะเหมือนไปแอบๆอะไรเนี่ย ก็มีสักพักหนึ่งก็มีนางแบบรูปร่างอวบสวยนะคะ น่าจะชื่อนางแบบคางคก <laughs> เดินผ่านนะคะ เพราะนางคางคกเห็น เหมือนตัวอะไรไม่รู้แบบหน้าพลาสติกเอ้ย ไม่ตรงปกเลยนี่หว่าสารรูปสารร่างนั่งนะคะแบบว่าใส่ชุดดำนะคะแบบ แข้งขาเหมือนรีบแบบว่าตายแล้ว ทำไมมันเอาหลอกคุณหลอกดาวเนี่ยโอ้ยตายแล้วที่เห็นเด้งหน้าเด้งหลังในความฝันนะมันภาพลวงตานี่หว่า FC อยากจะบอกนะคะว่าโอ้ย ตกกระจายเอาตรงๆนะถ้าแบบว่าเป็นเราเป็นผู้ชายแล้วนะเจอผู้หญิงไปดูสภาพงั้นพอเจอตัวจริงอะหนีหมดแล้วค่ะนะคะ ไม่ได้ปากเจ๋งปากกล้าเหมือนที่โม้เลยนะคะ เราก็อุตส่าห์เดินนะคะ แบบว่านวลนาฏเป็นนางงามไปดูนะคะว่าในฝันนะคะ อันนี้คือในฝันนะที่เล่ามาทั้งหมด เดินนวยนาฏนวยนาฏไปเป็นนางงามเดินผ่านไปผ่านมานะคะ แล้วก็ออกไปยืนใกล้ๆนะคะ ก็มีใครไม่รู้แอบมองเรานะคะแอบมองแล้วก็หลบสายตานะคะว้ายไม่เก่งจริงนี่หว่าไหนว่าจะตบจะตีนู่นนี่นะพอเอาเข้าจริง ๆนะคะโถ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  โถมันเหมือนในหนังเลยค่ะ FC ในหนังที่พวกผู้หญิงหากินอ่ะ ในหนังเห็นไหมครับผู้หญิงหากินที่แบบแย่งแขกกันนะกลางกลางนิสัยกลางกลางมึงอย่ามาแย่งแขกกูนะมึงอย่ามายืนต้นมะพร้าวต้นนี้นะนี่ประมาณนั้นเลยนะแต่พอเอาเข้าจริงนะคะ เห่าไม่ออกค่ะเห่าไม่ออก ต้องหลบหลบอยู่แถวนั้น โอ้ยตายแล้ว ไม่กล้าเข้าไปในห้องด้วยค่ะ เพราะว่ากลัวจำได้ <laughs> ตายแล้วแล้วเดือนหน้านะจำได้แน่นอนนะจ๊ะ เพราะท่านเป่าบุญจินในฝันนะคะท่านเป่าบุญจินให้เอาตัวมาด้วยนะ <laughs> ไม่เอาตัวมาก็ตายสิคะ <laughs> ก็ดิ้นได้อีกนิดหน่อยนะจ๊ะ วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์นะคะ วันนี้จะขึ้นศาลไทฟงที่ไหนไม่รู้จะไปดู อ่านคำฟังคำพิพากษาแล้วก็จะเลยไปดู การไต่สวนนะคะ การนัดสืบไม่ใช่ไต่สวนสินัดสืบนะวันนี้จะไปดูหน้าโจทก์และจำเลยอีกนะคะ ได้ข่าวว่า จำเลยก็แบบว่าหลายร้อยคดีนะ ส่วนเมื่อคืนนี่ค่ะกระเทียมเจียวหายไปค่ะกระเทียมเจียว ไม่ไลฟ์สดเลยเหรอว่าไปซุ่มอยู่ไหนปกติจะโชว์นะว่าวันนี้นะคะมากับกูรูกูรูผัวเมียนะคะวันนี้กูรูจะมาพามาฟังคำพิพากษานะคะ ซึ่งโจทก์คืออึ่งน้อยนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่าอึ่งน้อยจะอุทธรณ์อึ่งน้อยขับรถถึงไหนแล้วนะ แล้วก็นะคะแถวแถวภาคตะวันออกก็จะมีการนัดสืบกันอีกนะคะ <laughs> ของสุภาพบุรุษนะคะอันนี้ในฝันนะ เดี๋ยวตื่นฝันมาเนี่ยเดี๋ยวจะลองโทรเช็คดูสิว่ามีจริงหรือเปล่า ถ้ามีเดี๋ยวจะได้ไปดูสิหน้าตาเป็นยังไงบ้างไอ้ขี้โมขี้คุยนะ <laughs> จำเลยร้อยคดีนะคะ ได้ข่าวว่าเป็นกิ๊กกับแม่กระเทียมเจียวสาวน้อยมหัศจรรย์อันนี้ในฝันเนาะ นะคะ FC ก็เลยมาเล่าความฝันให้ฟังว่าไอ้พวกที่แบบว่าในฝันนะปากกล้าขาสั่นนะตัวจริงนะไม่ตรงปกนี่ น้องนางเธอไม่ตรงปกเอามากนี่ถามจริงเธอขาดสารอาหารใช่ไหมสารรูปสารร่างเธอเอาไม่ได้เลยดูไม่ได้เลยสู้อันแม่นางคางคกไม่ได้อวบอันเดินเด้งดึงเด้งดึงวันนี้เห็นนางใส่เกิบผ้าใบไหม ในฝันนะเหมือนชีวิตจริงเลยเนาะในฝันนางใส่เกิบผ้าใบอ่ะแม้แต่เกิบผ้าใบจะกัดตีนนางนางก็สู้ใช่ไหม โอ้ยเดินไปตอนขึ้นไปนางก็เดินอย่างสง่าเดินไปเข้าห้องน้ำไว้ตัวอะไรมานั่งอุดอู้อุดอู้อยู่ตรงนี้เหมือนแอบอะไรบางอย่างโอ้ยน่าสมเพชเนาะเหมือนแมงตัวกลางคืนนะที่บอกกลางวันนี่แบบว่าไม่สู้แสงนะคะจะใส่แว่นปิดตาก็ไม่ได้เพราะว่าสถานที่ก็ไม่ใส่เอ้ยแต่ทำไมไม่เล่าความจริงให้พวกควายฟังละจ๊ะไม่เป็นไรหลอกควายไปอีกสักพักหนึ่งอะเดือนหน้านะคะ4 5 6 4 5 6 14 14 15ตายอย่างเดียวกับตุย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 นะคะงานนี้ไม่มีไก่เกียเกียไก่ค่ะเฮ้ยกูรูก็พูดไม่เต็มปากไหมโอ้ยไม่มีเกียเกีย เอออาอูอาอีอู โอ้โห โอ้จบความฝันดีกว่าเนาะ ตื่นแล้วเนี่ยตื่นมาวันนี้จะกินกาแฟแต่เช้านะคะต้องออกเดินทางอะช่วงนี้นะคะดวงราศีดีดี ไม่เป็นโจทย์ก็ไปเป็นเพื่อนโจทย์อะไรอย่างนี้นะ <laughs> จะไปดูหน้าจำเลยสักหน่อยวันนี้จำเลยสกลบุรีสู้ๆนะ ถ้าศาลลงมาก็รีบอุทธรณ์ใช่ไหมเงียบกริบใช่ไหมเวลาเป็นจำเลยอ่ะ นั่นเดี๋ยวก็จะไปดูจำเลย คอนโด3ชั้นด้วยได้ค่ะว่าเป็นจำเลยเหรอเดินสายนะเฮ้ยงานนี้สู้ๆนะพวกปากแจ๋วปากดีนะคะพอโดนคดีเข้าไปแล้วเป็นไงหน้าจอนี่อีกอย่างนะพอเจอเขาจริงๆในห้องมันก็ยังไม่กล้าเข้าเลยเนาะน้องนาง เจอกันนะจ๊ะ พบกันใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวจะเดินทางออกจากซอยเขาตะโลแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อคืนก็มาดูอีกทีหนึ่งนะน้องนางนี่แบบว่า ตายแล้วไม่กล้าไลฟ์สดเลยหรอเดี๋ยวไม่กล้าเห็นสภาพเลยหรอกลัวเห็นเล็บใช่ไหมเมื่อวานก็แบบว่าโอ้ยเล็บเริ่มนี่กำไว้เลยนะคะกลัวคนจะจำเล็บได้โอ้นมถอดไม่ทันเลยจ้ะโอ้ยสารรูปละไปศัลยกรรมใหม่นะหมอกระเป๋าหรือเปล่าศัลยกรรมไงขี้เหร่มากแล้วใช้แอปอะไรจ้ะเดี๋ยวฉันจะไปใช้แอปนั้นมั่งแอปนั้นหลอกตาสุดๆเลยนะคะจบการเล่านิทานดีกว่าบ๊ายบาย